ยินดีต้อนรับสู่การดูแลตัวเอง ในวันแรกก็เริ่มทรงไม่ดีแล้ว นอนก็ดึกตื่นสาย ตื่นมาอีกที เอ้า 9 โมงเช้า เลยรีบเก็บที่นอน พับผ้าห่ม เก็บหมีน้อย แล้วก็หนอน หยิบผ้าเช็ดตัวไปอาบน้ำ อันดับแรกแปรงฟันก่อน แปรงไปแปรงมาอยู่ดีก็บ้า บ้าเสร็จก็กลับมาแปรงฟันต่อ พออาบน้ำเสร็จก็ได้เวลาแต่งตัว อันดับแรก ทาครีมกันแดด ครีมกันแดดสำคัญมาก อย่าลืมทากันนะ พอทาเสร็จ ถูให้ทั่วหน้า อย่าลืมคอด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็ไปกินข้าว สารอาหารเพียบ พอกินข้าวเสร็จ เราก็ออกไปทำงาน พอกลับมาจากทำงาน ก็เลยแวะไปตัดผม เป็นไง หน้าเด็กเลย ตบท้ายด้วยกินผลไม้ นั่นคือบอกแตงโม ตอนเย็นเราก็มาออกกำลังกาย ซิทอัพ วิดพื้น พอวิ่งเสร็จกำลังจะไปอาบน้ำ เพื่อนบอกให้มายกของช่วยหน่อย จัดไป พอมาถึงบ้าน ก็เข้าห้องน้ำ ใช้คลีนซิ่งล้างหน้า พออาบน้ำเสร็จ ก็ทาครีมบำรุง หลังจากนั้นก็เข้านอน เจอกัน บ๊ายบาย